อันนี้ไปใส่โตคำ อืม
ก็จะให้เราตัดมาใส่มันมีตัวเก่า
เอาตัวเก่ามันไปไหน
ตัวเก่ามันหายแล้ว
หายหายไปใส่ ตัดไปเฮ็ดแนวอื่นสิหรือจั่งใดไปหาเบิ่งคักๆ
พอเราเฮ็ดทั้งทางหน้า
อืม อืม
ทางหลังใส่จะตั้งหน้า
แม่นน่ะก็บอกว่าให้ใส่แต่ทางหน้า โอ้ปาดกระโปรงหางปลาแหมมางาม เอาเบิ่งดูดู เออผู้ไทยแบบใดน้อมางามแท้ ผู้ไทยโมเดิร์น ก็จับใส่หุ่นเบิ่งไง จับใส่หุ่นอันหุ่นเต็มโตเบิ่งนะหยังจั่งสิ มามาใส่เบิ่งในอันนายสัน อันนี้น่ะคือผ่านแล้วนี่ ตาแตกแห้งอีหลีนี่ นางเอกใหม่จริงครับมีนางเอกใหม่ คู่บ่ เออได้ ได้ได้มาตรฐานเขากัน เออ ครูอันแล้วเต้นดีบ่ ครูอันเต้นดีบ่ โอ้ เป็นได ครูอันแม่แล้วเต้นดีบ่ ได้เบิ่งแล้วเต้นบ่ เราบ่ค่อยเต้นให้เบิ่งติ มีแต่เฮ็ดท่าแล้วแล้ว นะครับตอน อืม หัวเพลงใด ใหญ่ ใส่ชมพูหวานน่ะบ่ โอ้ปาด มันต้องยิ่งใหญ่เด้บุญบุญบ้านเรา อ้ายบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ก็อั่น พยายามนอน เสื้ออันที่ใส่ดินแล้ว อ๋อ ชุดภูไทยแบบโมเดิร์นนะครับ ภูไทย ภูไทย แต่บ่ได้รำภูไทเด้พี่น้อง แต่ว่าแบบคือมีความชื่นชอบกับสีน้ำเงินแดง ขาว สีธงชาติเลยตัวนี้
เออเปียกมันเปียกไปดูช่วย
อ่ะ เรารอดูครับ
เอามือออกก่อน มืออะไร
เป็นไดเบิร์ด
เออเออเบอร์นี่เลยนะครับ
หน้าคือไล่แถเบิร์ด
เดี๋ยวตรงๆกันนะเธอ
อืม โอ้ งามแท้ โอ้โห แบบสวยมากเลย ป๊าด พอแต่มาใส่หุ่นจั่งซี้แล้วจั่งหัวมันงาม
เอา เอากะละมังใส่น้ำแล้วมาเอาฝนออกเลยดีกว่า
อันนี้โอต้องอันนั้นก็นี่เด้อนี่
อะไร
ขึ้นมาทางใน ขึ้นมาทางเทิงอีก
สูงอีกอาไม้ถึงดินมันบ่ครับ
เออ เออดินเนี่ย เห็นว่ามัน มันจังให้มันบาบาลานซ์กัน
ให้มันเห็น ป้าไปเลยตัวเลยเอาสีน้ำเงินไปเลย
เอาเปล่าออกเลยเนาะ ตรงนี้มัน
มีม
มันใส่ขาวๆ
โอ้โอ้ <laughs>
น้องๆก็บ่มีมวยเลยไปยังก็บ่มีน้องบ่มีมวยกัน ก็มวยตามน้อง
เออ มัดข้อไว้หันใจออกบ่น้อยอีหล่าเอ้ย
การมันหัวแบบไม่ มาคอพอ
เปลี่ยนชุดให้มื้อใดย่างรอมื้อนั้นได้ดีจัง
คือ คือ คือต้อยต้องอัน เอาอัน อันน้อยมาหาอันใหญ่
ครับ อันนี้
ห้อยอันน้อยใส่ก็อันนี้อีหยังนะ
มันเป็น
เอาน้อยมาหาอันใหญ่มันสิงามกว่านี้ แต่ว่าอ้ายว่าบ่ต้องใส่ก็ดีเด้ คือจั่งใด
ว่าง
เป็นขัดขัดบ่ต้องใส่เด้อ บอสบอกไม่ให้ใส่นะสิ